กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Sawat Tasila รหัสเพียร ห้าหนึ่งหกเจ็ด ครับ บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า ขอถวาย ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวด สาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ <coughs> บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนโตสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนโตสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนโตสัพพทา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะ มนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัตตะ จัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณีโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบรัตนสูตร ยานิทาพุตานิสัมมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคสเพวภูตาสุมาณาภวันตุอโทปิสกจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธา สัพเพเมตังกโรธรรมนุสยาปชายชีวาจรัตโตจหรันติ เยภลิงตัสมาหิเนลคตะอปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะ อิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนเตนะธเมนะ สมาธิกินจิธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญมาโห สมาธินาเตนะสมโมนวิชติธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัตตาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะ สุขตัสสะสาวกาเอเตโสทินานิมหพลานิธัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทเนนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหะ รัตถามุทานิพุติงพุญชมานาอิตัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยทินทขีโรปทวิงสิโตสิยาจตุ พิวา เตปิอสัมมกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภุสัพปมัตตานเตภวังอัฏฐามมาทิยันติธัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุสหาวสาทัสนะ สัมปทายะตยสุธัมมาสหิตาภวันติสักยทิฏฐิวิกิขิต วิกิกิจฉีตัญจาสีลปตังวาปิยทัตติกินจิจตุ หาปะเยหิจวิปมุตโตชจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปีสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนโต กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวจายุทธเกตสาวาอภัพโพโสตสะปฏิจจา ทายะอภัพพตาทิตตปทัสสวุตตาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนาปคุมเพยถาภุสิตเกขิมานามาเสปทามสมิงคิมเหตตูปมัง ธัมมวรังอเทสเย นิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโรนุตโรธัมมวรังอเทสเย อิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ชินังปุรานังนวังนทีสัมภวังวิราชจิตตกิตตายติเกภวสมิงเตขินพิชาวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปฏิโป อิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทาพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังพุทธังนามัสสามสวัตถิโหตุยานิทาพุตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสามสวัตถิโหตุยานิทาพุตานิสมาคตานิภุมานิวา ยานิวันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังทั สังฆนามัสสามสวัตถิโหตุ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวัต ธนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง